สวัสดีค่ะ วิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ พบกับคุณครูปุ๊บปั๊บมัทุรดาวัฒนศิลป์นะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค่ะ อี พี ที่หนึ่ง เรื่องหน้าที่ชาวพุทธนะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเด็กๆไปรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ นักเรียนสังเกตภาพศาสนสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เช่นพระอุโบสถ พระวิหาร เจดีย์ค่ะ เมื่อเราอยู่ในศาสนสถานนักเรียนจะรู้สึกอย่างไรคะ เวลาเราเข้าไป ถ้าเป็นคุณครูนะ คุณครูจะรู้สึกมีความสงบค่ะ ทำให้จิตใจของเรานะคะ อิ่มเอิบแล้วก็เกิดแรงศรัทธา ศาสนสถานความหมายของเขาคือ เป็นสถานที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาค่ะ เช่น วัด โบสถ์ วิหาร เจดีย์นะคะ เป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมของทางศาสนาพุทธค่ะ เมื่อเราเห็นความสำคัญของศาสนสถานแล้ว เราก็ต้องมาเรียนรู้นะคะ วิธีปฏิบัติตนต่อศาสนสถาน วิธีบำรุงรักษาค่ะ เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันในสไลด์ต่อไปนะคะ ความรู้เบื้องต้นและความสำคัญของศาสนสถานค่ะ ชาวพุทธที่ดีนะคะ ควรเรียนรู้เรื่องราวที่เป็นหน้าที่ของชาวพุทธให้ครบถ้วน และนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและสังคมส่วนรวม ความหมายของศาสนสถานนะคะ หมายถึงสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ศาสนสถานที่สำคัญของพุทธศาสนาก็คือวัดค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ วัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา ในภาพจะเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ ประวัติความเป็นมาของวัด ในสมัยพุทธกาล พระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์ ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจึงเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และประกาศตนเป็นพุทธมามกะ พระองค์ทรงถวายพระราชอุทยาน เวฬุวัน ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของกรุงราชคฤห์ ให้เป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ เวฬุวันมหาวิหารจึงถือเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาค่ะ ความสำคัญของศาสนสถาน วัดเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณร และเป็นศูนย์กลางของชุมชนในด้านต่างๆ เช่นในอดีตนะคะ เป็นที่ให้การศึกษาแก่กุลบุตร โดยผู้ที่มีการศึกษาสมัยนั้นล้วนเล่าเรียนจากในวัดทั้งสิ้นค่ะ วัดเป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมทางศาสนา หรือกิจกรรมอื่นๆของชุมชน เช่น งานบวช งานศพ หรืองานบุญประเพณีต่างๆ เป็นสถานที่ค่ะ ส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีในชุมชนที่เราอยู่อาศัยด้วยการทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ เช่นเป็นที่ประชุมของคนในชุมชน นอกจากนั้นวัดยังคงเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน เช่น บำบัดผู้ติดสารเสพติด สงเคราะห์ผู้ติดเอดส์ และเป็นที่ส่งเสริมจริยธรรมในชุมชนโดยมีวัดเป็นต้นแบบนะคะ ในภาพค่ะ เป็นวัดเป็นศูนย์กลางชุมชนชาวพุทธ วัดอมฤตวารีนะคะ อยู่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ หน้าที่ชาวพุทธนะคะ การแสดงความเคารพต่อศาสนสถาน พุทธศาสนิกชนที่ดีค่ะ ควรเคารพศาสนสถานโดยปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง แต่งกายสุภาพเรียบร้อย สอง สำรวมกิริยามารยาทนะคะ ให้เรียบร้อย ไม่ส่งเสียงดังรบกวน สาม ดูแลรักษาศาสนสถานให้สะอาด ทิ้งขยะในที่ที่จัดไว้ให้ และไม่ขีดเขียนหรือทำลายสิ่งของที่อยู่ในศาสนสถาน สี่ ค่ะ ไม่สูบบุหรี่ ไม่เสพสารเสพติดให้โทษทุกชนิด และไม่รังแกหรือเบียดเบียนสัตว์ในบริเวณศาสนสถานนะคะ การบำรุงรักษาศาสนสถานนะคะ วัดมีความสำคัญต่อชุมชน และเป็นสถานที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนควรบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่วัด ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน โดยปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ หมั่นไปทำบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังธรรม และประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดค่ะ สอง บำเพ็ญประโยชน์ให้กับศาสนสถาน เช่น ทำความสะอาดหรือปลูกต้นไม้นะคะ สาม ค่ะ บริจาคเงินหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อพัฒนาและบูรณะศาสนสถาน สี่ นะคะ ดูแลรักษาทรัพย์สินของศาสนสถานและทำนุบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพดี ส่วนในหน้านี้นะคะ คุณครูสรุปหน้าที่ชาวพุทธไว้สองหัวข้อค่ะ เป็นแผนภาพความคิดเพื่อให้เด็กๆจดจำได้ง่าย และประกอบกับการทำใบงานในชั่วโมงนี้ด้วยนะคะ หลังจากที่นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ใบงานนี้ค่ะ ให้นักเรียนวิเคราะห์เกี่ยวกับหน้าที่ของชาวพุทธ แล้วสรุปเป็นแผนภาพความคิดนะคะ หน้าที่ชาวพุทธในที่นี้แบ่งออกเป็นสองหัวข้อค่ะ หัวข้อแรกคือการแสดงความเคารพต่อศาสนสถานมีอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น แต่งกายสุภาพเรียบร้อย อีกหัวข้อหนึ่งคือการบำรุงรักษาศาสนสถานค่ะ อาจจะตอบไปว่ามันไปทำบุญตักบาตรนะคะ คำตอบไม่ยากเลยถ้าเด็กๆนะคะ รับชมคลิปวิดีโอจนจบ ทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งเข้ามาในอัลบั้มวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์ค่ะ อย่าลืมตกแต่งใบงานของเราให้สวยงามด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเด็กๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ